สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่ร้านข้าวโพดต้มหรือว่าข้าวโพดอบเนยนะวันนี้เราจะมาลองชิมข้าวโพดอบเนยที่ร้านไม่ได้มีแค่ข้าวโพดนะครับ มันต้มก็มีผมสั่งไปแล้วหนึ่งแก้วเรามาดูแม่ค้าทำดีกว่า จะบอกว่าที่แม่ค้ากำลังทำอยู่หอมมากเลยครับ มีกลิ่นหอม น่ากินมากเลยในหม้อ ระหว่างนี้เราก็รอแล้วก็มาเล่นกับแมวพลางๆ จะบอกว่าแมวก็เยอะเหมือนกัน ตอนนี้เราได้แล้ว เดี๋ยวเราจะขอไปกลับไปกินที่บ้านนะครับ ถ้าใครที่อยากรู้พิกัดนะครับ อยู่ถนนสรายอ ข้างข้างข้างโดมชมรมประจักษ์ศิลป์ของเทศบาลสุไหงโกลกนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าราคาเริ่มต้นกี่บาท ฝากใต้เม้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ บาย